อะไรที่เป็นตัวเหนี่ยวนำให้คุณวิชัยเข้าไปสัมพันธ์กับวัดป่าเจนี้ได้ยังไงครับ
คือวัดป่าเจเนี่ย สืบเนื่องจากว่า ตกค้างอยู่เป็นวัดที่หลังคาจาก นะฮะ
หลังคาจากเลยนะ
อดีต20 ปีก่อนเนี่ยเป็นหลังคาจาก
อ่าฮะ ครับ
และชาวบ้าน ชาวไทยลื้อในละแวก นั้นเนี่ยก็ไปนิมนต์เกจิอาจารย์จาก
อ่า ครับ
พม่า
อืม
ซึ่งท่านก็เป็นคนไทยลื้อที่ห
อืมที่
นีสงครามไป
ครับครับ
นะฮะไปบวชเรียนอยู่ที่พม่าเข้าไทยมั่ง
ฮะ เออ ครับ
ลาวมั่งก็วนกันอยู่แถวแถวนี้
อืม ฮะ
แล้วท่านก็หลังสุดก็อยู่ที่พม่า
ครับ
ก็เป็นนิมนต์ท่านมาเป็นเจ้าอาวาสที่นี่
อ๋อ
พอท่าน มาได้สักระยะไม่นานนักอะ
ครับ
บังเอิญผมก็เริ่มเข้าไปถึง
อืมอืม
12 ปันนา
ครับ
ในใจก็นึกว่าที่นี่น่าจะค้าขายได้
อ่า
นะฮะแต่ก่อนทำการค้าคนไทยก็บอกทำบุญก่อน
ครับ อ่าฮะ อ๋อเพื่อความเป็นสิริมงคล
เท่านั้นเองผมก็เข้าไปทำบุญขอท่านบอกว่าผมจะมาทอดผ้าป่านะ
แล้ว ที่แถวนั้นมีวัดอยู่วัดเดียวด้วย
มีวัดเดียวมีวัดเดียวสมัยนู้นไม่ใช่ให้เกิดง่ายๆรัฐบาลไม่ให้
อ๋อ ครับ เอาไม่ต้องเลือกเลย
เพราะว่ารัฐบาลเขาก็เข้มข้นเป็นห่วงเรื่
<laughs> ครับเออครับ ใช่
องบารมีมากไปจะเป็นปัญหาของเขาของการปกครอง
อ่า ครับครับ อืมอ่าฮะ
ครับ
อ๋อก็เข้าไปตั้งใจจะไปทำบุญ
ครับ
อ่าแล้ว
ก็เป็นที่มาของการ บ่อยครั้งที่เราขึ้นล่องเนี่ยเจ้าอาวาสก็
อืม
เหมือนกับว่ารู้จักเมืองไทยพอสมควรท่านก็บอกเนี่ยเมืองไทย
ครับ อ่าฮะ
มีสิ่งของอย่างนี้อย่างนั้นนะเขาต้องการใช้นะอย่างเช่นหลังคาจะมาสร้าง
เออ ครับ
อุโบสถเล็กใหญ่อะไรก็แล้วแต่เนี่ย
อืม อืม
ก็พยายามขนมาจากเมืองไทย เพราะท่านบอกเองว่าของจีนทำแล้วมันไม่ได้สเปค
อืม ครับเออ
ก็เป็นที่มาที่ผมบังเอิญระยะนั้นผมมีโลจิสติก
ครับ
นะฮะมีรถเทรลเลอร์ผมขึ้นล่องผมก็ช่วยท่านขน
อืม ครับเออ
ก็ไม่ได้คิดอะไรอะอะไรทำได้ก็ทำว่างอยู่เราก็ทำ
อ่า ครับ อืมนี่ก็คือทำบุญสะสมบุญอ่า
นะฮะ คือทำบุญสะสมไปโดยไม่รู้ตัว
ครับอ่าฮะ
นะฮะ
เออแล้วก็เลยกลายเป็นความสัมพันธ์ที่แนบแน่น กับท่านเจ้าวาดองค์นี้ไปด้วยเลยโดยปริยาย
ก็
อ่าฮะ
ก็ยังมีเรื่องขำๆอยู่มีอยู่ช่วงหนึ่งพอเราทำธุรกิจลูกน้องเราขาดจังหวะเดินทางไปลูกน้องไม่มีตังค์หมุนธุรกิจ
ครับ ครับ
เราก็ต่อสาย พระคุณท่าน ยืมตังค์
โอ้โหสุดยอดสุดยอด
พระคุณท่านก็บอกเรียกลูกน้องมานะคือ
อ่าฮะ
ก่อนหน้าที่จะยืมตังค์เนี่ยเราก็ทำงานให้ท่านพอสมควรนะท่านก็ไว้ใจ
ครับ อ่าฮะอ่าฮะ ครับครับ
ท่านไว้ใจ ท่านก็เรียกลูกน้องมาเอาเปิดตู้เซฟ
เออ ครับ
เอาเท่าไหร่นับไปโอ้
เออ โอ้โห
ลูกน้องมาเล่าให้ฟังเรา
โอ้โห
บุญเหลือหลายก็ได้แก้ขัดไอ้ที่ลูกน้องไม่มีจังหวะเงินหมุนเราไม่พร้อมขึ้นไป
เออ เออ ครับ อ่าอ่าอ่า
ไม่พร้อมที่จะเอาสตังค์ไปช่วยเขา
เพราะทุกวันนี้มันไม่ได้โอนกันได้ง่ายๆใช่ไหมฮะเออแต่ก่อนนู้นมันโอนไม่ได้อ่าฮะก็ต้อง
สมัยก่อนมันก็ คุ้นเคยกับการใช้เงินสดแหละ
ครับครับเออ
ก็ สนุกดี
เออ
<laughs> ก็เป็นที่ รับรู้กันว่าความไว้วางใจ
<laughs> เออ
นะความไว้วางใจเรายิ่งอยากทำประโยชน์ให้กับวัด
ครับ
วัดอยากได้อะไรอยากทำอะไรเราก็เดินเรื่องให้ค้นหาให้
อื ม ครับ
นะ
โอ้จากวัดหลังคามุงจากที่คุณวิชัยได้ไปเห็นในตอนต้นแต่วันนี้เนี่ยโอ้โห
ฮะ
มันอลังการมากนะคุณวิชัย
มันสืบเนื่องจากว่า บังเอิญประเทศไทยเนี่ย ทำพระไตรปิฎกฉบับ
เถรวาท
ภาษาสากล
อ๋อ
คือใช้ภาษาอังกฤษ
ครับ
โฟเนติกเนี่ยเป็นตัวออกเสียงเพื่อให้ทั่วโลก
เออ
เถรวาทเนี่ยสวดมนต์ให้เป็นสำเนียงเดียวกัน
ครับ อืม อื ม
ไม่งั้นม
เอัอ
นสูงสูงต่ำต่ำ
ครับครับ
เวลามารวมญาติมารวมพลกันทีมันก็เป็นปัญหา
เออ เป็นซิมโฟนีใช้คีย์เดียวกันอ่าฮะ
นะฮะก็เลย สมเด็จพระพี่นางก็เลยดำริทำชุดนี้ขึ้นมา
อ๋อครับ
แล้วก็ด้วยวัตถุประสงค์ว่ารัชกาลที่5เนี่ย
ครับ
สมัยท่าน
อืม
ถูกรังแกประเทศไทยถูกรังแกโดยยุโรปเพราะท่านก็ต้องแสดงตัว
ครับครับ ลุกลามเมืองขึ้น อ๋อ
บอกฉันมีอารยธรรมนะ
ครับอ๋อ
เป็นคนที่มีการศึกษามีอย่างงู้นอย่างนี้เพื่อบอกให้รู้ว่า
เออ มีศาสนามีอะไรอ่าฮะ
คนสยามเนี่ยมีอารยธรรม
ครับ อืม
นะ
อืม
ก็ผ่านไปด้วยดีเราก็รอดพ้นจากการถูกบีบบังคับให้เป็นเมืองขึ้น
ครับ เออ ครับ
นะเพราะอันนี้เป็นที่มาทีนี้มันผ่านไปตั้งเกิน100
อืม
ปีละ
อืม
ผุพังแน่
ครับอืม
เพราะการสร้างพระไตรปิฎกนี้วัตถุประสงค์ที่สองก็คืออัญเชิญ
อืม
ไปแทนที่ฉบับเดิม
อืม อืมครับอ่าฮะ
นะฮะ เพราะก็ทำพิธีใหญ่ในวัดพระแก้วเพราะถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
เออ ครับครับ
แต่ก่อนจะดำเนินการตรงนี้
อืม
ในวังก็มีดำริว่าอยากจะนิมนต์เกจิอาจารย์
อืม
ใหญ่ๆเลย
ฮะ
ของสามประเทศ
ครับ
ก็คือพม่า
อืม
อเมริกา
โอ
แล้วก็จีน
้ ครับ
เพราะว่าเข้าใจว่าพม่า
อืม
ผมคิดเองนะเข้าใจว่าพม่าเนี่ยช่วงนั้นน่ะถูกรังแกเยอะ
ฮะ ครับ
เพราะสองประเทศนี้จะต้องเข้ามาคุยกัน
อื
เพื่อจะผ่อนปลนอะไรได้บ้าง
ม อ่าฮะ
ก็เอาศาสนานำ
ครับ
นะฮะก็เป็นที่มาของนิมนต์สาม
อืม
พระเถระผู้ใหญ่สามประเทศ
ครับ
ปรากฏว่าได้สอง
อืม
คือพม่ารับ อเมริการับ
ครับ
แต่จีนเหลือ1 อาทิตย์
ทางตัวแทนจีน ฮะ
ทำจดหมายมาตอบว่าไม่มีนโยบาย
ครับ อ๋อครับอ่าฮะ
แปลว่าไม่ยุ่ง ถ้าไม่ยุ่งมันก็ขาด
เออ
วัตถุประสงค์ที่ต้องการ
ครับ
พอดี ประธานผู้บริหารกิจกรรมวันนี้เนี่ย
อืม อืม
ท่านก็ขอให้ผมไปลองเพราะว่าผมเริ่มเข้าออกเข้าออกคุ้นเคยก็บอกเอ้ย
ครับ เออ
ไปหาดูซิ
ครับ
นะท่านปลัดกลาโหมเป็นแม่งาน
อืม อ่าฮะ
เสของท่านก็มาบอกว่าคุณวิชัยเนี่ยขึ้นล่องลองให้
ครับ
ไป
เออ
คุยได้ไหม
ครับ ครับ
ผมก็บอกว่าทางราชการเนี่ยคุยไม่ได้หรอก
อืม
แต่ถ้าส่วนตัว ก็ลองดูนะผมไม่รับประกัน
ครับ
แล้วผมก็ทำหน้าที่ต่อสายโค้นจนท่าน
อืม
เจอเบอร์ใหญ่ที่สุดของเถรวาทที่อยู่ที่นั่น
ครับ เออ
ก็คือ ครูบาเจ้าจอมเมืองที่วันนี้เป็นสมเด็จเนี่ย
ครับเออ เออ
นะฮะผมก็โทรศัพท์ต่อสายท่านบอกว่าท่าน มาเข้าวังเข้าวัดพระแก้วเพื่อทำพิธีศักดิ์สิทธิ์อันนี้ได้ไหม
ครับ เออ ครับขอนิมนต์เลย
ขอนิมนต์ท่าน
ครับ
ท่านก็บอกว่าโอ้ วันนี้วันศุกร์แล้ว
<laughs> ครับ
วีซ่าก็ไม่มี
เออ
อะไรก็ไม่มี
ครับ
ผมบอกพรุ่งนี้เช้าวันเสาร์ผมส่งรถตู้มารับพระคุณท่าน
อืม
พระคุณท่านเตรียมตัวมาแล้วกัน 3-4 วัน
ครับ ครับอ่าฮะ
นะท่านบอก
เออ ครับ
เอาเพราะว่าเราเคยทอดพระป่าเราเอาจริงน่ะ
<laughs> ครับ เออ ครับครับ
ท่านก็กลัวคนไม่จริง
เออ เรียกว่ารู้จักกันในระดับหนึ่งแล้วอ่า
เพราะว่าไม่ มันไกลแล้วมันก็เป็นอะไรที่สื่อสารกันลำบาก
ฮะ ครับ อืม อ่าฮะ
ทุกอย่างมันไม่คล่องตัวแต่เนื่องจากความไว้เนื้อเชื่อใจ
ครับ อืมไว้เนื้อเชื่อใจกัน อ่าฮะ
คงจะเป็นสาเหตุนี้เพราะเรานิมนต์พบท่านเอา
ยืมตังค์ยังยืมได้อะยืมตังค์ยังยืมได้อะ <laughs> เรื่องแค่นี้ทำไมจะไม่ได้
ก็บอกท่านบอกนิมนต์พรุ่งนี้นะผมส่งรถมาอย่างนี้แล้วก็
อ่าฮะ ครับ
นิมนต์รับท่านมาที่ข้ามแม่น้ำโขง
อืม อ๋อครับ
ข้ามมาฝั่งไทย
อ๋อ
ตม.ก็ถามว่าอ้าวพระไม่มีวีซ่าทำไงเราก็เอาจดหมายปลัดกลาโหมแล้ว
เออ อ๋อครับ
เรามีภารกิจใหญ่แต่นิมนต์ท่านไป
<laughs> เออ อ่าฮะ ครับ
ก็เข้ามาที่กรุงเทพ
อืม ครับ
นั่งเครื่องจากเชียงรายเข้ากรุงเทพ
อื ม
แล้วก็มาทันเหตุการณ์เข้าพิธี
อ่า ครับ
นะฮะก็เป็นอันสดชื่น
เออ ครับ
และที่สำคัญคือ
อืม
บารมีของครูบาท่านก็เปล่งปลั่งขึ้น
อ๋อหลังจากที่มาร่วมพิธีสำคัญที่วัดพระแก้ว
เห็นได้เลยทันทีหลังจากท่านกลับไปพิธีนี้กลับไปแล้วเนี่ยท่านก็ดีขึ้นเรื่อยๆและสักพักหนึ่งในหลวงก็พระราชทานพัดยศ
เออ ฮะ เออ ครับ พัดยศเออ
ให้ด้วยเหตุผลว่า
ครับ อืม
อดีตเนี่ยเราเป็นเมืองพี่เมืองน้องกัน
ครับอ๋อ
ก็ญาติโยมเหมือนทั้งนั้นน่ะ
อ่า
ก็ถือว่าพัดยศเนี่ยสมควร
ครับ อืมโอ้นี่เป็น
ด้วยบารมีของท่านด้วย
ครับ
ก็ มีพัดยศถวาย
เออ ก็คือเป็นพระมหากรุณาธิคุณของในหลวงรัชกาลที่9ของเราเนี่ยนะฮะพระราชทานพัดยศให้
ใช่ เนี่ย ผมเชื่อว่าเรื่องนี้แหละ
เออ
ที่ทำให้พรรคคอมมิวนิสต์
ครับ
ประเทศจีนเนี่ย
อืม
ยอมรับศาสนาเถรวาท
อืม ครับ
แล้วก็
อืม
ยอมแต่งตั้งครูบาองค์นี้ขึ้นมาเป็นสมเด็จ
อืม ครับ
โอ้โหนี่มันเป็นเรื่องเหลือเชื่อ
อ่าฮะ เพราะณวันนี้สถานะของท่านก็คือสมเด็จหลวงจอมเมืองซึ่งเป็นประธานคณะสงฆ์นิกายเถรวาทของประเทศจีน
ใช่ ถูกต้อง ใช่ถูกต้องที่คุณไปมีโอกาสนั่งและสนทนากับท่านเนี่ย
อ่าฮะอ๋อ ครับ ครับอืม
นั่นแหละ
อ่าฮะ ท่านเป็นพระที่เปี่ยมเมตตามากนะ
วันนั้นคงจะงงๆ ครับครับบารมีท่านเหลือล้นถึงบอสร้างอุโบสถใหญ่เนี่ย
ครับ อ่าฮะ ครับ อืม
เซี่ยงไฮ้ เก่งเรื่องช่างไม้ก็ทำประตูหน้าต่างตามแบบให้หมด
โอ้โห
ส่งมาให้ เชียงรายช่วยอย่างงู้น
ครับ
หลายๆเมืองก็
อ่าฮะ
บารมีท่านมีอ่ะเพราะลูกศิษย์ท่านก็
อ๋อ ครับ
ช่วยกันใช้เวลา6
เออ
เดือน 7 เดือนสร้างอุโบสถหลังเบิ่มเลย
โอ้โห เหมือนเนรมิตเลยอะเหมือน
เป็นงานเนรมิตจริงๆเพราะว่าพม่าเขาส่ง
ครับ เอออืมไม้สักที่ดีที่สุด
ไม้สักที่ดีมาเอาตั้งเสาตั้งอุโบสถ
เออ ครับ เออ
ก็ทำกันอุตลุดเลยถือว่า
แล้วยังมีโอกาสไปเห็นงานฉลุเงินด้วยตรงนี้เนี่ยมันเป็นศิลปะแบบไทยลื้อใช่ไหมฮะคุณวิชัย
อ๋อบังเอิญอย่างนี้ หลังจาก พิธีกรรม ฉลองอุโบสถผ่านไปแล้วเนี่ยผมบังเอิญไปเจอกับ
เออ ครับ
เขาเรียก คนไทยลื้อที่ตกค้างอยู่ประเทศไทย
อ๋อ
เมื่อสมัยสงครามนี่ก็หนีมาเยอะ
ครับ ครับ
หนีมาเนี่ย70-80 ปีไม่เคยกลับบ้าน
เออ
พวกไทยลื้อเนี่ยเขาอยู่ใน12 ปันนาเนี่ยเขาหนีไป
ครับ
แล้วเขาไม่ได้กลับมาเนี่ยทำมาหากินอยู่เมืองไทยจนรุ่งเรืองเนี่ย
อืม อืม
พอผมไปเจอเข้าผมก็เล่าให้ฟัง
ครับ
ว่าเนี่ย12 ปันนาเดี๋ยวนี้เจริญแล้วมีไอ้นี่มีไอ้นั่นโอ้มีวัดนี้เป็นอย่างนี้เอารูปให้ดู
เออ ครับ
นะเขาได้หนังสือผม
อืม อืม
เขาก็กริ้งมาเลย
อ๋อ
เฮียวิชัยช่วยหน่อยได้ไหม
ครับ อ๋อช่วยเป็นสะพานบุญอ๋อ
พาพวกผมไป12 ปันนานะไม่เคยไป เขาห่างมาหลายสิบปีรุ่นพ่อรุ่นแม่
<laughs> ครับ เออไปไม่ถูกแล้วครับอ่าฮะ
อยู่มั่งไม่อยู่มั่ง นะก็อยากมาแล้วก็อยากมาทำบุญวัดนี้
เออ ครับ
ก็เป็นที่มาของพอมาแล้วก็คุยกับคงจะคุยกับครูบาว่า
อื
อยากจะทำไอ้นู่นไอ้นี่มาถวาย
มอืม ครับ
ใช่ไหมก็ ได้อย่างที่คุณเห็นน่ะ
เออโอ้ใหญ่
ว่าฉัตรใหญ่บน
เออ
หลังคาอุโบสถ
ครับ
ล้อมรอบเนี่ยเป็นสีเงิน
เออ ครับ
เหมือนเปลวเงินทั้งหมดเลยเนี่ย
อืม อ่าเหมือนเงินฉลุเออครับ
ก็ทำโดยกลุ่มไทยลื้อในประเทศไทย้
โอ ครับ
ที่อาศัยอยู่แถวเชียงใหม่เนี่ย
เออ ครับ
ทั้งกวนเลยเขาก็ลงขันกัน
อืม
สร้างอันนี้มาแล้วก็ให้ผมขนมาให้ที่วัด
อืม อ่าฮะ
นะฮะก็ถือว่า
เออ
ได้เชื่อมโยงกันเขาก็ดีใจได้กลับมาท้องถิ่นเก่า
ครับ อืมอืม
ก็เป็นที่มาของการ เห็นอุโบสถว่าทำไมมีสีทองมีสีเหลืองมีสีแดง
เออ ครับ
แล้วก็ยังมีสีเงินอีก
อืม
นะก็แปลกตาดี
ครับ แล้วเป็นงานสถาปัตยกรรมงานประติมากรรมที่สวยด้วยนะฮะ
ศิลปะแบบไทย แบบไทยน่ะ
เออ
พวกไทยชำนาญเรื่อง
อืม
แกะสลักเงินน่ะ
ครับอ่าฮะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นบุญที่ได้
มีโอกาสได้ทำสิ่งที่ไม่คาดคิด
เออครับ ครับ